สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูวิไลเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน เกี่ยวกับบทเรียนงานฝีมือนะคะ แล้วก็เป็นงานประดิษฐ์นะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกัน เด็กคนไหนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ก็ เข้ามาเรียนรู้กับคุณครูได้นะคะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติทำตามเนาะตอนนี้นะคะ คุณครูก็มีการอัดคลิปนะคะ แล้วก็ส่งให้เด็กเรียนรู้ทางด้านออนไลน์ด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด ก็กำลังระบาดหนักนะคะ ก็ให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็พบกัน ทาง ผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำดอกไม้ด้วยกันเนาะเด็กๆ คนไหนที่เข้ามาดูคลิปแล้วนะคะ ก็เราสามารถนำกระดาษที่เหลือใช้อยู่ที่บ้านนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วมาทำประดิษฐ์ดอกไม้ด้วยกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็คือมีกระดาษนะคะ เราจะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ โดยใช้กรรไกรนะคะ มีกรรไกร และก็มีกาวนะคะ เป็นกาวอะไรก็ได้นะคะ กาวน้ำหรือจะเป็นกาวแท่งแบบคุณครูก็ได้นะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะก็จะ กระดาษที่เหลือใช้นะคะ แบบนี้เราห้ามนำไปทิ้งนะคะ เราสามารถนำมาเป็นก้านมันได้นะคะ เราจะทำก้านแบบนี้นะคะ การพับนะคะ เราจะมาพับดอกทิวลิปด้วยกันเนาะ วันนี้คุณครูพาทำดอกไม้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ กระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็จะพับ ให้มุมทะแยงกันนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ วิธีพับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราจะพับอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือเอามุมที่สวนผ่านกันนะคะ ก็เอามาพับอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กางออก มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ให้เราพับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ลงมานะคะ พับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าลงมานะคะ แบบนี้ เราก็รีดให้มันเรียบๆนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเราก็กางออกเหมือนเดิม เสร็จแล้วให้เรา จับมุมด้านขวามือนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ โดยเอานิ้วชี้นะคะ จิ้มลงไปด้านข้างแบบนี้ แล้วเราก็พับลงมา มันจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ ส่วนตัวข้างบนแบบตัวนี้นะคะ ให้เรากดลงมาข้างล่างนะคะ กดลงมาข้างล่างแบบนี้ เราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม สองชั้นนะคะ เป็นสามเหลี่ยมสองชั้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นมุมแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ พอเราพับแบบนี้เสร็จแล้วได้สามเหลี่ยมแล้ว ให้เรา หันด้านนี้นะคะ ด้าน มุมบนนะคะ ลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ หันลงมาด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ พับด้านขวามือก่อนนะคะ ด้านนี้เอาขึ้นมาแล้วก็ พับ ลงมาแบบนี้นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมด้านขวามือนะคะ เราก็รีดให้มันเท่ากัน พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วด้านซ้ายมือก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนเดิม ด้านซ้ายมือเราก็พับลงมาให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้เป็นมุมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิม เป็นสามเหลี่ยมด้านขวามือนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมด้าน ซ้ายมือ มันจะ ชิดกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ทุกคนจะได้แบบนี้นะคะ พับแบบนี้เสร็จแล้ว ให้เรา จับกลีบด้านขวามือนะคะ กลีบตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือตัวนี้นะคะ ประกบเข้าหากันนะคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ประกบเข้าหากันนะคะ ทุกคนก็จะได้ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราได้แบบนี้เสร็จแล้ว ให้เรานำ มุมด้านนี้นะคะ มุมด้านขวามือ นี่นะคะ แล้วก็มุมด้านซ้ายมือนะคะ มันจะมี เห็นไหมคะ สังเกตนะคะ มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นร่องที่เรา พับเมื่อกี้นะคะ ให้เราเอาด้านขวามือนะคะ สอดเข้าไปในด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ สอดทับกันเข้าไปนะคะ โดยข้างล่างมันจะเป็น ทำให้มันเป็น แหลมๆแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็กดเข้าไป แค่นี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาอีกด้านนึงก็ทำเหมือนเดิมนะคะเอาด้านขวามือ ไปสอดที่ด้าน ซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะฝั่งนี้นะคะ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะเราก็สอดเข้าไป แล้วเราก็เก็บมุมข้างล่างให้ดีๆนะคะนี่ให้สวยๆ มุมแหลมๆนะคะกดลงไป กดลงไปนะคะ อ้าวเสร็จแล้วเราก็หันขึ้นมา ใกล้จะเหมือนดอกไม้แล้วนะคะ หันขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ ให้เรา เอานิ้วชี้นะคะแหย่ลงไป ฝั่งนี้นะคะมือขวาแล้วก็มือซ้ายแหย่ลงไปแบบนี้นะคะด้านข้างนะคะแบบนี้ แหย่ลงไป หรือจะเอาเป็นนิ้วโป้งก็ได้นะคะแหย่ลงไปเนาะเสร็จแล้วให้เราสังเกตรูตรงนี้นะคะมันจะมีรูเล็กๆอยู่ ให้เราเป่านะคะ ทีนี้ให้เราเป่า ทีนี้ให้เราเป่านะคะเราเป่าตรงนี้นะคะเราก็จับแล้วก็เป่านะคะ มันก็จะพองขึ้นแบบนี้นะคะ พองขึ้นแบบนี้ก็จะได้เป็นดอกไม้แล้วนะคะก็จะได้เป็นดอกไม้ แล้วลำดับสุดท้ายนะคะเราก็มาจับที่กลีบเห็นไหมคะมันจะมีอยู่4มุม1 2 3 4แบบนี้นะคะให้เราพับกลีบลงไปทีละ1กลีบนะคะ1 2 3 4แบบนี้นะคะให้เราพับกลีบมันลงไป เดี๋ยวนะคะ โอเคนี่เราก็จะได้เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ เราก็จับ ปลายกลีบหลังจากนั้นนะคะ เราทำดอกเสร็จแล้วพับง่ายๆเองนะคะแล้วก็กระดาษที่เหลือใช้คุณครูบอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็นำมา พันเป็นก้านนะคะเราก็จะพัน แบบนี้นะคะพันไปเรื่อยๆมันก็จะได้เป็นก้าน พันไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเป็นก้านนะคะแล้วก็พันไป เสร็จแล้วเราก็ใช้กาวนะคะ ใช้กาวนะคะทา แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นก้านแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นก้านดอกไม้แบบนี้ นะคะ ที่เราทำนะคะเสร็จแล้วเราก็จะสอดเข้าไปในรูนี้นะคะ สอดเข้าไปในรูนี้นะคะเพื่อเป็นก้านนะคะแล้วก็สอดเข้าไป โอเคนะคะ ก็จะได้เป็นดอกไม้ แบบนี้นะคะ คือ เรียกว่าดอกทิวลิปนะคะ แบบนี้นะคะ คุณครูก็พาทำแบบนี้นะคะ ใครที่ ทำเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะว่า ทุกคนทำถูกไหมตามขั้นตอนสามารถเข้ามาสอบถามในคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ หรือในแชทคุณครูก็ได้นะคะ เด็กคนไหนนะคะที่ พับดอกทิวลิปของคุณครูไปแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่คือคุณครูทำนะคะ มันมีหลากสีนะคะ ใครที่อยากได้สีอะไรก็ เอากระดาษหรือว่าหาวัสดุที่เหลือใช้ของเรามาทำนะคะ ก็ตกใช้เป็นแจกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ตั้งที่บ้านหรือว่าจะทำเป็นดอกเล็กๆทำเป็นโมบายใส่หน้าต่างใส่ประตูประดับบ้านของตัวเองก็ได้นะคะ ก็เป็นงานฝีมือของเรานะคะ ที่เรา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอให้เด็กๆนำไปฝึกปฏิบัตินะคะ ก็ยัง ดีกว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็ฝึกปฏิบัติกันไปแล้วก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเองบ้างนะคะ ก็ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้เด็กทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ